เองอ่ะน่ารักที่สุดเลยอ่ะมาเดี๋ยวเขาให้รางวัล
ไม่ต้องก็ได้
โอ้โหเอ็ม
ครับผม
อุ้ย กอดเมียเลยเนี่ย
คิดถึง
ไม่เจอกันนานเหรอเอ็มเอ้ยคิดถึงเอ็มว่ะแหม มือได้กอดเมียแน่เลยนะเอ็ม
ก่อนแน่เลยก่อนแน่รักเมียครับ
เมียเอ็มจริงปะเนี่ย
เมียเอ็มจริง
กอดเมียโชว์หน่อยดิ
นี่ไงครับผมโอ้โหคนสวย
เฮ้ยเอ็มแม่งรักเมียมานะพี่นุ้ย
กอดน้องหน่อยดิ
โอเคคิดถึงคิดถึง
นี่ตักตักอันนี้กูอยู่นี่นี่เมีย
อะไรฮะ
เมียอย่ายุ่งกับเมีย
เมียจริงปะเนี่ยเอ็ม
พูดไม่เต็มปาก
ไม่ปากมึงสั่นวะเอ็มเฮ้ย
ฉาแฟนเอ็มมันนะ ผัวรักผัวหลงเนาะเนี่ยรักถึงขนาดแต่มันฉีดฟิลเลอร์ปากแทน
เมียคงกลัวเจ็บไง
กลัวเมียเจ็บฉีดฟิลเลอร์ปากแทนเมียเลย
เหี้ยเกิน
หายากเลยผู้ชายปากกระจับอ่ะ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวกันนะทำไมอะไรเอ็มทำไมมึงแต่งชุดแบบนี้มา
นั่นแหละพี่มี่
ตามใจเมียไงเมียชอบเมียชอบ
ใช่
เมียชอบให้แต่งตัวแบบนี้นะ
แต่เองอ่ะน่ารักที่สุดเลยอ่ะมาเดี๋ยวเขาให้รางวัล
ไม่ต้องก็ได้
เฮ้ยไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอายเอ็ม
เพื่อนเยอะ
เพื่อนเปิดเผยเลย
อายเลยวะ
เต้งอ่ะ
ตอนนี้รู้สึกไง
รู้สึกตอนนี้รู้สึกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยยังไม่ได้ดื่มไง
อายต้อง
ไป
สักหน่อยก่อน
อย่างนี้ตลอดเลยค่ะพี่ ไม่เป็นไรมาเต้นกันดีกว่า
เต้น
เพลงกำลังสนุกสนุกไป
เดี๋ยวมองอะไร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 นี่เลย
มองจริงจังเลยเหรอ
ไม่คือเช็คของแทนน้องไง
เอาแล้วเพื่อนเราอยู่นู่นไม่มองเพื่อนบ้างอะ
ฮะ
ส่องอยู่ที่เดียวเลยอะ
ตามันตก
ก่อนน้องเข้าฉากก่อนน้ำ5 4 3 2อะที่น้องนั่งอยู่นะพี่ก็ใช่ไหม
ครับครับครับ